และวันนี้เราก็มาอยู่ใน Dead Rails นะครับกลับมาจ้า แขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับส่วนอันนี้ใครก็ไม่รู้นะทุกคนมาเพื่อน3คนเราไปด้วยกันกันเถอะ
เอ้าน้องโอ้ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
บีซีซีครับผม
โอ้โหแล้วใครครับเนี่ย
ดูมันนี่
เว้ย
ตู่นมมันนี่ก็บ้าแล้วเดอะฮักเขียวอ่ะถ้าอยากเกย์เขาได้ปล่อยไปเลย
นานตูดเหลือง วันนี้เนี่ยพวกเรา3คนเตฟิล์มเจมจะมาพาพี่ผ่าน 80,000 เมตร
โอเค
เจมดูปากดูปากดูปาก
เฮ้ยอะไรอะแซนด์วิชทำไมอะน้องหน้าหลังอะไรเนี่ยนะครับเราก็จะมาแข่งกันนะครับแบ่งทีมโดยผมกับตู่เนี่ยทีมเดียวกันแล้วก็มีเตฟิล์มเจมอยู่3คนมาแข่งกันในการเอาตัวรอดใน 80,000 เมตร
แต่เราต้องเดินทางด้วยรถไฟคันเดียวกันนะพี่
ใช่แต่คือเราศัตรูกันนะ
ได้แต่เราไปศัตรูกันเราจะรถไฟอะไรพี่
รถไฟไม้รถไฟไม้
ได้รถไฟไม้
หายไปไหนคนหนึ่ง
เอาว่าคุยมันออกเกมหนีทุกคนอีกแล้วโอ้โห
นี่ไงนี่ <laughs>
อยู่
ซื้อของอยู่ซื้อของอยู่
อ๋อ
ซื้อของซื้อของ
โอเคพี่พีทรอดูนะถ้าเราเล่นกันประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวมันจะออกเกมหนีแล้ว
มาไหม
วันนี้พี่โดนคนอีสานลุมแน่พี่คนกรุงเทพอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ว่าคนอีสานนะครับ
เอามีคนหายไปหนึ่งคนน่ะพี่บีทดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเราได้มีดมันมาด้วยพี่บีทขโมยมีด
เฮ้ยมีดฟรี
เฮ้ยเก็บได้เก็บได้เฮ้ยเก็บได้เฮ้ยเก็บได้
เก็บมีดได้ด้วย
ได้มีดได้มีด
เหมือนจะทำบั๊กไม่ติดครั้งนี้
สบายแล้ว
ตายแน่เจมวันนี้แล้วทองไปไหนอ่ะ
ทองหาย
เอา
มีคนมี70อ่ะพี่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยเนี่ยเดี๋ยวเรารวมตังค์กันเนี่ย
ตู่ก็ซื้อดิตู่ก็ซื้อดิจริง
ซื้อดิตู้ซื้อดิซื้อดิซื้อดิตู้
ขอตังค์หน่อย
ซื้อแล้วเฮ้ยโอ้โดนโอ้โดนบิด
เพื่อนขอสิบ
พี่บีอย่าเพิ่งซื้อพี่บีอย่าเพิ่งซื้อเอา
ไม่ทันแล้วอ่ะดิ
อะไรพี่
เฮ้ยมันทิ้งตังค์ได้ด้วยเหรอทิ้งยัง
จืด
ทิ้งได้
ไงอ่ะเอาคือเรายังไม่เป็นศัตรูกันเหรอ
เป็นแล้วพี่เป็นแล้วเราหลอกให้ตายใจไง
โอเคตู่น้องคือเราอยู่กัน2คนนะรู้ปะเนี่ย2 ต่อ 3
2-3เลยนะพี่ผัดกันดูดผัดกันอมไม่หมดแล้วนะพี่
เฮ้ยอะไรไม่ใช่อย่างนี้น้อง
บวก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  ไปพิมพ์ขับพิมพ์ขับกระโดดได้นะพี่นี่คนเอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ยหยุดดิ
หยุดอยู่จอดอยู่
ลูกพี่นะเว้ย
เอา เอา นี่นะศัตรูผมเหลือ3คนแล้วนะพี่
ยาวแต่ตอนนี้ทีมผมมี3คนแล้วตอนนี้
ได้พี่ผมยกให้พี่เลย
อ๋อโอ้จบแล้ว
โจร
จัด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 โจรจัดโจรจัดโจร
อุ้ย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 
โปก็บ้าน้องไม่
กดข้อที่หนึ่งพี่กดข้อที่หนึ่งพี่อย่าชุบอย่าชุบ
สั่งสอนหน่อย
ทีหลังจะตายอีกนะไว้ตรงนี้ก็พอแล้วพี่เขาจะได้ไม่เห็นวิสัยทัศน์ว่าเราทำอะไรอยู่ไงพี่แบบเอาไว้ข้างล่างเลยพี่
เอาหาย
อ้าว
ใช่เลยใช่เลย
เอาหาย
อ้าว
อะไรอ่ะ
ไปนู่นแล้วพี่พีท
ออกเข้าใหม่
ต้องออกเข้าใหม่วะ
ใช่หรอ
อะไรอ่ะน้องตู่เสียเวลาเนี่ยเจมอันนี้เดี๋ยวเราคุยกับคนกัน2คนนะเราประชุมลับเราจะจัดการพี่บีทกับน้องตู่ไงดีแล้วก็ไอ้ฟิล์มด้วย
ครับ
เราจะเอาระเบิดหย่อนมาไหนมึงลองวิ่งดิวิ่งโชว์เขาไปตรงนู้นดินี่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 ขู่
โอ้ ย
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไว้ขู่ไว้
ตัวพีชีพเลยไม่ได้ถือระเบิดวิ่งตาม
<laughs>
เห็นซอมบี้ระเบิดไหมเจมไปจัดซอมบี้ระเบิดมาแล้วก็ตุ้มโยนใส่
เออ
พี่เดินหน่อยเนาะพี่เดินหน่อยเจอกัน
พี่อ่ะ
เอาให้เดินจริง
พี่ขึ้นมาขึ้นมานี่เอาไว้อย่างนี้ ไปฟิล์ม
เออ
แล้วตายไม่ใช่เหรอ
เขายังไม่ได้ชุบเลยไม่ใช่หรอ
เออว่ะเออว่ะลืมพี่
เฮ้ยเต
อันนี้แค่วอร์มซอมบี้นะพี่
เข้ามาไม่ได้อ่ะ
เอ้าไปเริ่มใหม่ปะ
เออเริ่มใหม่ก็ได้
นี่ไงจะได้ทำบัก
A few moments later.
ฟิล์มมึงรู้ไหมว่าหลุมศพใครเนี่ยฟิล์ม
ไม่รู้เพื่อน
สี่คนเนี่ยหลุมศพใครเจมมาดูหลุมศพดิ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เจมส์สี่คนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
พี่ไม่ใช่ของพี่นั้นหนึ่งคนอะในนั้นไม่ใช่ไม่มีพี่อะแค่นั้นแหละ
แสดงว่ามันเซิร์ฟเวอร์ผมใช่ไหมพี่จะสืบผมใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
โอ้เงินแดงผมเหลือน้อยเนี่ยพี่บีทเหลือ19 เองเนี่ย
ใช่หรอมาแอคช็อปมาแอคช็อปใครที่ไม่มีเงินแดง้นี่ร้านมาแอคช็อปเลยอย่าลืมบริการดีโดนใจมีไก่ด้วยไก่เงินแดง
โอ ไก่ร้องไงพี่
ละป๊อป
แล้วจะฆ่ายังไงเปลี่ยนมาเป็นระเบิดกันหมดเอ้ยเปลี่ยนเป็นหมาป่ากันหมดเลย
หนุกแน่คราวเนี้ย
เฮล
เอ้าใคร
อย่า
โอ๊ยข้อที่
ไอ้เพื่อน
ทำอะไรอ่ะเจมทำอะไรอ่ะนี่
อย่าบักอย่าบัก
โอ้ยจับเลยน้อง
อย่าบัก
น้องกดข้อที่หนึ่งเลย
อุ้ย
ต้องดูเซตหยอกสูต่อ
อ๋อ อ๋อโอ้ย
พี่บีทโอ้ยพี่บีท
แค่นี้ มึงเอาด้วยคนเหรอเนี่ยอ๋อ
โอ้ยอะไรอะไรออกมาอะไรออกมา
ได้ ทุกคนคือประตูกับกู ระวังไว้เถอะ
ฟิล์มเนี่ยของเพื่อนมึงเนี่ยฟิล์มเราไปอยากตื่นเมื่อกี้เลย้
โอ
อุ้ยพี่ไม่เคยแบบนั่งรถที่แบบมีปืนขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะชอบอ่ะ
ชอบมากไหมพี่
พี่ชอบกระบอกเล็กกระบอกใหญ่อะ
เอ้ย bro เอโยตูดโบแล้วพี่อ่ะ
ถึงแล้ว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 
จอดจอดจอด
ไอ้จอด
ยิงกันเลยยิงกันเลยเดี๋ยวผมเก็บกระสุนไปใช้ยิงกันเลย
เฮ้ยมีเหมือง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 
เหมืองอะไรวะพี่
ไม่ใช่มีแบงค์มีแบงค์มีแบงค์พูดผิด
บ้าเหรอพี่บีท อุ้ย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 เงินพี่บีทมานี่
ไม่
พี่จำไว้นะ
ได้
อย่าบอกใครนะพี่โอเค
โอเคเราอยู่สองคน
เฮ้ยธนาคารนี้มาก่อนนะไม่ได้นะจัดเลยพี่จัดเลยผมยกให้ลงมานะ50 บาท100
Go go ไปไปไป
พี่บีทผมรับสมัครแอดมินคนใหม่พี่สนใจมาทำร้านแม่กับพี่ ผมหาหุ้นส่วนคนใหม่ด้วย
เตะเลยเหรอเตะทิ้งเลยเหรอ
โอ้จบแล้ว
มันแรงเกินอ่ะพี่ดูดิมันทิ้งเราไว้เนี่ย
เขาทำมาเราเกินไปเอ้ยไม่เห็นไฟเลยอ่ะเอาไปขนาดอะไรขนาดนั้นน่ะเว้ยไม่เห็นเลยเนี่ย
1 hour later.
หัวหน้ามารู้สั่งครับแค่นั้นแหละ
อะไรเกิดซอมบี้เหรอ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
อะไรเหรอเอ้าทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยโอ้โหไม่รีบบอกกัน
นั่นดิ
โอ้
โอ้ยเดินจนไข่เปียกไข่แฉะมาเพิ่งจะรู้อ่ะ
ย โอ้ไม่รู้ไม่รู้นึกว่าอยู่บนหลังคากันไงเมื่อกี้เนี่ย
Bye, have a great time.
ได้
พี่พีทเราจะไปนะมาเริ่มก่อนใช่ไหมพี่ มาเริ่มก่อนนะมาเริ่มก่อนนะ
ใช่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  ซ้ายมือเลยไหม
ไม่สายพี่เดี๋ยวเราไปยาวเลยปล่อยให้มันเดินยาวน้ำมันเต็มถังเลย
สุดเลยเหรอ
สุดเลย
ไม่สนน่ะ
โอ้
เพราะเราคือเกย์ตัวจริงไง
แต่เหลือศัตรูอยู่หนึ่งคนนะพี่บนรถไฟอ่ะเดี๋ยวเราล่อซอมบี้มาเยอะโอเคไหมพี่
ระเบิดเลยคนเนี้ย
คนนี้
ฟิล์มมึงขึ้นมาทำไมฟิล์มกูยื่นข้อเสนอแต่กูทิ้งม้าไปให้แล้วมึงก็ลงไปจะเอาไง
ให้เลือกทางรอดตอนนี้ยังมีอยู่
แจ็คลงไปไหมฟิล์ม
เดี๋ยวเดินไกล
อันนี้อ่านมาเอาไปใช้นะฟิล์ม
ไปหาม้าเอา
นั่นแหละฟิล์มไป
อืม เอ้ย
ดูแลตัวเองน้องนั่นแหละหามาเอา
โอ้โห
พี่บีขับหน่อยพี่ผมไม่อยากผิดเต็ม
ว่าไง ไอ้
โอ
ไงผมอยากผิดแค่ครึ่ง
้
ร่วมขบวนการที่ฝ่ามือ
อีกครึ่งทางพี่ผิด
เมืองอุ๊ย สบายแล้วอิ่มแล้ว
เรามีเวลาปล้นแค่ประมาณ3
โอ้โห
นาทีนะพี่เดี๋ยวมันมากันถึง
ไม่ทิ้งไกลขนาดเนี้ยดูดิทำกันโอ้โห
ฮะอะไรนะอ้าวทิ้งกันเหรออ้าวโอ้
เปล่าไม่มีอะไร
พี่พีทพี่รีบปล้นพี่รีบปล้นรีบปล้นเรามีเวลาน้อยพี่วิสองธนาคารพี่พีทสองธนาคาร
อิ่มอย่างนี้อิ่มอย่างนี้อิ่ม
โอ้
วิสามธนาคารพี่พีทสาม
อุ้ยสามเลยเหรอ
เลยสามเลยรีบไปรีบไปพี่เดี๋ยวมันบูดน้ำมันงูมา3116ไม่ใช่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 ของอันนี้พี่อีกอันนึงอยู่ไหนวะ
65522อุ้ยอันนี้ถูก
สวยพี่นี่ถูกเหมือนกันพี่
เออ
เฮ้ยเขากำลังเมื่อยตูด
เขาเมมอยู่เขาเมมอยู่พี่เขาเมมอยู่เขาเมมอยู่เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมายังพี่หาปล้นอีกที่หนึ่งยังพี่ยังเฮ้ยฟรีมาพี่มาพี่มาไอพี่มา มึงไปนะเดี๋ยวผมเฝ้ารถไฟก่อนพี่ไอพีมันมาแบบเงียบๆเลยนะเมมเขาเมมอยู่พี่ทีมนั้นอ่ะเห็นไหมพี่เห็นไหมตัวเหลืองเห็นไหมเห็นไหมแล้วใครอ่ะมันซิกแซกมันกลัวเรายิงเหรอ เอาพี่พีทไปยิงมาโอ้
ตู่พี่ไม่ได้ยิงนะน้อง
พีมยิงเหรอ
เพื่ออะไรไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> เอาแล้วเจมส์อ่ะเจมส์ไปไหนอ่ะ
เอ้ามากับเราไม่ใช่เหรอดูไงดูไงตัวก็หินนะพี่เห็นไหมตัวก็หินนะ
อย่าเผลออย่าเผลอ
น้องตู่เราต้องผิดด้วยกันแล้วนะเนี่ยกลับเลย
อย่าเผลอแค่นั้นแหละ
43136
พี่พีทผมไปนะพี่พีท
เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งดิ43136 43136
ไม่ทันไม่ทันน้ำมันงูมันหมดกินนี่ขวดหนึ่งสิ
โอเค
ขับไปไกลแล้วนะพี่พี
ขับไปไกลบ้าอะไรน้อง
เพราะว่าพี่พีทโดนทิ้งกันนะพี่พีท
ไปเดี๋ยวพี่เราเป็นพวกกันแล้วตอนนี้
ไปหน้าแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เราต้องร่วมมือกันนะ
คือโดนทิ้งจริงเหรอ
ตู่เองขับทำไมอะตู่ อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
โอ้ไว้ใจไม่ได้สักคน
เอ้ยคือเปลี่ยนคู่ไปหมดเลยงงหมดเลย
ไม่ฟังก็คือจอดมาลงป้อมปราการไงมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะแวะป้อม
ไปแล้ว
อ๋อมีแต่ศัตรูไม่มีมิตรที่แท้จริงเลยอ่ะ
ปราการ มี
หน้าตรง
ฟิล์มแวะไหมแวะไหมโอ้ยไม่น่าไหวสภาพ
นะ ไม่ไหวไม่ไหว
เออไม่กลัวเดี๋ยวกูป้องมึงเองมึงมีปืนไหมเนี่ยเอาพี่มึงขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้าไว้
มีอยู่มีอยู่ รอเช้าก่อนดีกว่าไหมเพื่อนขึ้นหมาป่า
ไปเราวิ่งตรงนู้นดีกว่าไปเขาเอาของไปขายดีกว่า
เจมส์เร็วเจมส์ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
อะไรอ่ะ
ตูไปไหนอะตูฟิล์ม
อืม
ว่าที่นี่มีหนอนบันไส้ว่ะฟิล์ม
จัดการก่อนเลย
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะเหมือนมีอันนี้ค่ายแคมป์
พี่ไหวไหมพี่
เอาไหมได้นะ
ผมว่าเราไหวนะใช่ทำ
ขึ้นหมาป่า
ว่าเราเจอมิตรที่แท้จริงแล้วล่ะ
ตัว ใช่ไหมพี่
วิ่งไปแล้วนะ
เองตัดสินใจเลยตู
เฮ้ยได้ตัดสินใจอะไรกันน่ะ
เองตัดสินใจเลยเองอยู่กินกับพี่เองมาตั้งนานอ่ะเองก็ตัดสินใจเอาเลย <laughs> ไม่ว่าอะไร
เฮ้ยตู่อย่าทิ้งพี่นะเองบ้าอะไรอ่ะแกเราทำภารกิจอันสำคัญน้อง
เองจำไม่ได้เหรอมาม่าที่พี่ต้มให้กินอ่ะ
เออ
นานไม่ขับไปจริงเอ้ยเทสลาตูเทสลาเราถอดยางออกก่อนได้ไหมวะแบบถอดล้อออกก่อนอย่างเงี้ยแล้วค่อยเอามาประกอบกันตอนจะไปเนี่ย
พี่ช่วยผมด้วยพี่ผมจะตายแล้ว
เอ้าไปเอาไม้บ้างไหนอ่ะ
อะไรไม่มี
ไปขโมยไม้ฟรีมาโอ้แล้วมันก็โอ้ตูบาปเกินคือถ้ามันไม่เริ่มก่อนศึกมันก็ไม่เปิดนะพี่พีทว่าไงอ่ะพี่พีทว่าใครผิดถ้ามันไม่เริ่มก่อนอ่ะ
แต่ว่าพี่เป็นเกย์จบนะ
ตูเราจะประกอบร่างไหมเนี่ย
เอาวันนี้คือเจอแหลกไปแล้วเหรอ
เจอแล้วเนี่ย50,000เนี่ยประกอบเร็วประกอบเร็วประกอบเร็วมาดูลาดเราให้
เฮ้ยสองคนนะทำอะไรโลกๆกันอยู่น่ะ
ยังไม่มีใครอยู่แถวรถไฟปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่ถ้ามาปุ๊บเดี๋ยวกินน้ำมันงูวิ่งขึ้นรถเลยแล้วก็ทิ้งตู่ไว้นี่ด้วย
เอาไหมสักถุงไหม
อ๋อเยอะจริงๆได้ครับพี่เราเป็นพวกพ้องกันแล้วนะ
เจม นี่เอาอีกสักถุงไหมเจมอยู่
โอ้โหพี่ซื้อใจขนาดนี้
นอกอันนึงให้ได้อยู่แล้ว
ได้
อุ้ยเลื่อนรถนะฟิล์มนะเดี๋ยวพี่ซื้อยาให้มาเลยน้องผูกพันธมิตรไว้เนี่ยแหละดีสุดเอาไป3ขวดเลยน้อง
กู thank you ครับพี่ ว้าวเสียมาก thank you ครับ ยำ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 
นี่คือพวกพี่โดยอัตโนมัติเลยใช่ไหม
แน่นอน
เปิดเลยเปิดเลยน้องเดี๋ยวพี่ไปอีก30,000 เมตรแล้วอู้ตู่ขี้โมไม่เปิดหวะ
แล้ว
โอเคพี่ไปแล้ว
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
บอกแล้วพักพวกไม่มีตอนเนี้ย
เฮ้ยคำพูดที่แท้จริงอ่ะบอกเลยอันเนี้ย
เราก็ไม่มี
วิ่งมาหรือพี่จอดไปที่ปลอดภัยอยู่
The Walking Dead อ่ะเดินเขาเรียกว่าขี่ม้า
อันเอาชีวิตรอด
จริง3คน
เดินอยู่โดนฟ้าผ่าขึ้นมาทำไง
เฮ้ยอย่าไปพูดดิมันเป็นลางลางไม่ดีนะ
อ้าวรถไฟหาย
โอ้มันไปแล้ว
ทำไมเตเงียบไปแล้วอ่ะเต
อ้าวอ้าว
มันไปแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห นี่
ลอย
ตัวที่แท้จริงอะลางร้อน
เจอแล้วเจอรถไฟแล้ว
ไม่ใช่ถึง8เปิดเวทแล้วเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นรถไฟอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
รถไฟผีสิงพี่บี
พี่เหนื่อยเหรอเหมือนเดินในทะเลทรายมากเกินไปอ่ะ
ก็ต้องมีพักเครื่องว่างเครื่องร้อนไง
ใช่ไหม
ไปนู่นแล้วอ่ะรถไฟอ่ะ
เฮ้ยเต้ไม่รอเลยเหรอ
อ๋อเอ้าเรามาด้วยกันเหรอ
เลยเปล่า
โอ้ย
เรามาด้วยกันเหรอ
มาด้วยกันสิ
เรามาด้วยกันเหรอ
มาด้วยกันสิ
อ๋อเราอยู่กันละดีไม่ใช่เหรอน้องตู่
อาจจะเห็นแบงค์หายไปหมดแล้วก็ได้นะ
เฮ้ยมีนี่ด้วยเราอาจจะทำอะไรที่ไวกว่ารถไฟก็ได้นะ
เฮ้ยน่าสนใจ
เฮ้ยลงนี่หว่า
ใช่
ไม่มีหลอก
เก็บก่อนเลยของดี จุดตอนนี้ให้โจรตัวหนึ่ง
ขอเป็นกระสุนได้ไหมพี่กระสุน
ได้กระสุนได้เอากระสุนอะไรอ่ะ
รถไฟแล้วผมรับได้แค่คนเดียวแต่มันวิ่งมา2คนพี่ รถไฟแค่คนเดียวเนี่ยวิ่งมา2คน3คน
เออ
อย่างเงี้ยต้องเดินเท้าเปล่าอย่างงี้หรอ
เปิดโหมดบิณฑบาตไงพี่
ขออนุญาตโกนหัวโล้นนะเดินบิณฑบาต
ผมไม่ทำอะไรแล้วครับพี่
จริงเปล่า
ต่อไปนี้คือภาระของตู่แล้วพี่อันนี้คือตู่ทำนะผมไม่เกี่ยวนะท่านเนี้ย
สอยไปแล้วดิน้อง
กระสุนมาไงเมื่อกี้
คือมีนายเนี่ยนั่งเหยื่อ
อะไรพี่ถือขวดน้ำมันงู
เห็นสับอยู่เมื่อกี้เห็นสับไวมากเลยอ่ะ
กินน้ำมันงูครับตอนนี้พวกเราก็จะได้ใกล้ขึ้นรถไฟพร้อมกันทั้งหมด5คนแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ขึ้นมานาน
Bye, have a great time.
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ครับเราทั้ง5คนกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่ง
ไป เดี๋ยวรอเจ
ไป
เ
อะไรเฮ้ยไปโอ้โหกว่าจะกลับมารวมตัวได้
แล้วทำไมตู่ไม่ให้ฟิล์มขับอ่ะไม่ใช่คนขับรถไฟนี่มือไม่ถึงลุกเลย ด่านยังจะขับอีก
เจมส์ฟิล์มฟิล์มเจมส์ฟิล์มฟิล์มเจมส์ฟิล์มเราคุย3คนเราคุย3คนคือเมื่อกี้ปล่อยให้เราเดินอย่างไกลอ่ะเนี่ยได้เวลาคืนละ
ได้ละเรารอก่อนรอก่อน
รถไฟน้ำมันหมดมันไปได้แค่นี้
ลงไปเติมลงไปเติมลงไปเติมเฮ้ย
ซอมบี้เดินได้
เย้
เอาอีกแล้ว
มันเบรกไม่อยู่ปังปังมันเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
อ๋อ
เออผมกำลังเบรกอยู่อะไรพี่บีมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรไป let's go
พี่บีขับเนี่ยผมขี้เกียจแล้วพี่แล้วเราไม่รอเพื่อนเหรอพี่
รอนี่ไง
แต่พี่ขับไกลเลยนะ
เดี๋ยวที่เราคุยกันไม่ใช่อย่างนี้นี่
ไปกลับผมได้ของที่ต้องการเต็มเลยขึ้นเครื่องไฟห้าม delay เด็ดขาดนะ
เดี๋ยวไฟห้าม delay แปลกๆคุ้น
<laughs> delay ไม่ได้นะพี่ผมเห็นเจอหมาผมเห็นซอมบี้เขียวพี่บีมันขี่ม้าอัปเดตใหม่พี่อัปเดตใหม่
เต้อย่าให้มันมาตั้งป้อมปืน
อัปเดตใหม่พี่บี
พี่ยิงเองอย่าพี่ยิงเอง
ยังไม่หลุดของไอ้ยิม
เรียบร้อย
พี่บีทแม่นจังวะ
เพื่อนเรานี่หว่า
เอา
ไปเลย
จอดดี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 พี่
จอดอยู่จอดอยู่
ไม่จอดเขาจะแวะกันเนี่ย
ได้ไหมฟิล์ม
ได้อยู่เพื่อนมุมนี้เลยมุมโอ้ยมุมไหนเนี่ยได้เอาเลยเพื่อน
ยิงแล้วเว้ยจะไปล่อ
พร้อมโอ้ยกระสุนมันดีเลย
สองคนนี้ทำอะไรกันอ่ะ
เปล่า
ความลับอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยตู่เกาะตัวมันกี่บาทเกาะตัว
อ้าวตรงนี้มีระเบิดขาย ตรงนี้มีระเบิดขายแต่เราไม่มีเงินนะเขามีเงิน400
พี่มันจะไม่ทันมาเลยพี่จะซื้อเกาะ
อ๋อโอเคพี่พอแบบแบ่งผมไปซื้อยาหน่อยได้ปะ
ได้ดิเอางี้เดี๋ยวพี่ซื้อให้แล้วกันยา
แต่ว่าผมขอเป็นเงินสดดีกว่าพี่
ทำไมอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ดีกว่า
เอ้ยผมไปซื้อกระสุนด้วย
สมาชิกนะ
เอ้ยผมไปซื้อกระสุนด้วย
จากร้านมาเอ็กช็อปอ่ะพี่บัตรสมาชิกจากร้านมาเอ็กช็อปนะเขามีบริการขายแบบไก่ตันเงินแดงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีบริการอะไรอีกพี่
วงล้อหันษามีขายรับบริการเติม Robux คือต้องเข้าไปลองดูก่อนอ่ะ
โอเคอันนี้เป็นพันธมิตรนะครับทุกคนอันนี้เพื่อนเรานะครับ
ไม่ใช่พี่พี่พูดได้คำเดียว
ไม่ใช่ผมเหมือนกัน
เพิ่งเดินเข้ามาเลยเนี่ย
กูไปก่อนนะพิมกูบินได้
เขาไปกันหมดเร็ว
เฮ้ยมึงออกก่อนดิมึงขี่บนหมาดิถ้าอยากไปอ่ะมีมารยาทหน่อยเฮ้ยถ้าอยากไปกับเขาอ่ะ
ระเบิดด้วยเหรอ
อย่าหันมานี่เพื่อน
เจมส์ทีมเราคือทีมเดียวกัน ใส่ฐานให้หมดดิพี่บีท
ทำอะไรตก
เพื่อน
ยังไงถึงแล้วบาสตาลิง
ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชม
ปั๊บ
เราเจม
ตูเอางี้เรามีภารกิจคือจบเกมให้เขา
งั้นผมฝากปิดคลิปไว้นะพี่บีท ตายซะสองคนนั้นนะเจมส์
ชิว
เฮ้ยหมาดิเฮียอู้อย่างคมพี่อย่างคม
ตอบ
แค่นั้นแหละพี่อย่างคม
ปิดแล้วผมบินไปหาพี่อยู่
ผมกำลังขี่ม้าไปรอผมสัก10 นาที
ได้ตู้น้ำมันงูตู้เหลือครึ่งนึงแล้วตู้เรียบร้อยโอ้พี่ก็มาดิ
เพลงยังไม่ขึ้นเลยนะพี่คือปกติเวลาดึงคันโยกเพลงจะขึ้นนะ
เขาบอกว่าดึงคันโยกแล้วเพลงมันจะขึ้นเรายังไม่ดึงหรอก็ดึงดิ
โอ้
ลืมดึงไง
โคตรเนียนเลยพี่เอางี้ดีกว่าพี่ผมว่าเรามาจบที่การด้วยว่าใครเป็นคนเริ่มนำดีกว่าพี่พีจำได้ไหมที่เราโดนทิ้งอยู่2คนอ่ะพี่จำได้ไหม
เออ
เอางี้เรา
replay
feedback คนละต่อ feedback ครับ
go go ไปไปไป
นานไปเลยไปเลยพูดเต็มปากนะ
แค่2,000ไม่ถึง2,000 เมตรด้วยซ้ำเอาก็เกินเกิน
ไม่นี่เตเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างทัชชู
ใช่ใช่ใช่แผลทางใจไง
ใครขี่ ใครขี่
มือขี่ไม่ใช่พูด
ใครขี่กูไม่ได้ขี่ feedback feedback
ไม่ได้ขี่
feedback
ได้ feedback
go go ไปไปไป
เพื่อน
เป็นหลักฐาน
เวลาหาเลยนะสองศพ เจมส์มีคนตายสองคน
ก่อน เอา ให้กูก่อน
เฮ้ยเขามาถึงกันแล้ว
เดินแน่เดินแน่เดินแน่ผมไม่ได้พกยามาด้วยพี่พีทอยู่ไหนพี่พีทอยู่ไหนอ่ะเอ้าไม่เจอใครเลยเนี่ย
แต่ไม่เห็นหรอตัวบั๊กหรอตัวพี่บั๊กหรอ
อยู่ไหนกันนะพี่อยู่ในน้ำกันเหรอโอ้ยน้ำมันงูเกาะนี่เรายังไม่เคยมีเลยโอ้ยกระสุนปืน้
โอ ย
เราจะดึงศพพวกเขาไปตรงนู้นไปตรงที่หมาป่าเทล่าเกิดแล้วก็ชุบแล้วเราก็รีบกินน้ำมันงูวิ่งหนีออกมาแล้วรอมันเกิดเลยโอเคไหมโอเค
โอเคโอเค โอเคโอเค
นี่อะไรอ่ะเฮ้ยไม่เอา ไม่เอา
นี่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 คู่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 
โอ้ อะไรโดนเกอุ้ยฟิล์ม
ฟิล์มเอาก่อนเลยเพื่อน
เดี๋ยวฟิล์มโอ้
อืมอืม
เจมอะไรอ่ะเฮ้ย
อืม
เจอะไรอ่ะน้อง
อืม
ก็มันโดนติดบั๊กอ่ะเอ้าตกแมปตาย
เอาเหลือคนเดียวเลยอ่ะ
โอ้ไม่สนุกเลย
ตู่ไม่มีซีนแล้ว
เฮ้ยน้อง
นี่ไง
เอาโอ้ ชุบไม่ดูเลย
โอ้ยเช็ดโบร
โดน
พี่เป็นไรอ่ะนี่ไงเรามีโอกาสแก้ตัวอีกรอบนึง
พี่โดนอะไรอ่ะพี่
แกโอกาสแก้ตัวอะไรอะน้อง
พี่โดนอะไรอ่ะพี่ อ้าว
โอ้
อ้าว
โอ้ยจบแล้ว
ไปแล้ว
นี่มันจะสัตว์มาน้อง
โอ้ยวิ่งวิ่ง
ไปเลย
พี่
เอาเต็มลงไปทำไม
พิม
เต้
เพื่อน
รถไฟรถไฟรถไฟ
งออ้าวมันติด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 
เหลือ1 นาที 30 วิ
เต้ เดี๋ยว
ผมจุบพี่แล้วไงพี่พีท
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
พี่ปลอดภัยใช่ไหมพี่
ปลอดภัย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 
โอเคโอเคพี่
เพื่อน
ไป ฟิล์มโอ้ยมันปาเลยใส่พี่อะน้อง
มันมีระเบิด
พี่ยิงหำให้พี่ยิงหำให้พี่ยิงหำให้
เสียงระเบิด
ตรงนี้ก็ได้เอ้ย
เปิดอะไร
เจ๊เสียงระเบิด
โอ้ no
เดี๋ยว โอ้ยสุดท้ายก็โดนเกตูด
โอเคครับทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามช่องพี่บีท BCC ด้วยนะครับแล้วก็ช่องมารู้มาจ้า
แล้วเจอกันใหม่ครับ
โอ้